โอ้โห
โอเค 5 minutes right here.
เอ้าเช็ค
5 seconds right here.
เขาว่าแผนที่มาตรงนี้นะ คือวันนี้เราสองคนอ่ะได้รุ่นพี่ของเราแนะนำน้องคนหนึ่งที่เขาทำร้านอาหาร ไม่ใช่ร้านอาหารสิเนาะเป็นร้านเบอร์เกอร์
อืม
แล้วเขาบอกว่าหุย
รถสวยมากเลยพี่แม่
ไอ <laughs>
ไป ดูผู้ชายอยู่ได้
คือเขาบอกว่า พี่หลุยตั้งใจว่าอยากจะหาสูตรเบอร์เกอร์ไปทำให้เพื่อนกินหลังจากเข้าบ้านใหม่แล้ว
ใช่คือ
ซึ่งไอ้สูตรที่หลุยมีอ่ะ
กินน่ะกินได้ครับแต่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าอันนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
แล้วนางก็อยากเหมือน special ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งแนะนำมาแหละน้องเขาชื่อไทกิปะ
อืม ครับ ไทกิ
ไทกิ
ครับ
พี่ขอดูก่อนนะว่าปูนมันลื่นป่ะนะ คือตอนเนี้ย ทำไรอ่ะ
ความจริงตอนแรกนึกว่าจะได้เพราะช่วงนี้เขาฮิตบอร์ดกันไง
<laughs> บอด
บอร์ดสไลด์ นะเรื่องบอร์ดเรื่องล้อเรื่องโรลเลอร์เบลดเรื่องอะไรต้องฝั่งนี้เลยนะ
อันนี้คุณเปลี่ยน
รับคนมาทานข้าวหรือว่าทานเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยวันละกี่คนนะ
เขาบอกว่าเต็มที่อ่ะที่เวลาเขาทำเสิร์ฟลูกค้าได้ประมาณ 5-6 คนเขาบอกว่าน้องติ๊บพอสมควรหลุยอะอยากมาได้สูตรเบอร์เกอร์แต่ส่วนนุ่นอะคือช่วงเนี้ยบ้าเรื่องครัวไงอยากเห็นไงว่าครัวเขาสวยไหมเพราะตอนนี้บ้าครัวอยู่ไง
อืม อ่า เขาใช้ครัว แต่ไม่เปลี่ยนครัวแล้วนะ
เปลี่ยนได้ไหมล่ะถ้าอยากได้อ่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแล้วเข้าไปแล้ว
นะเดี๋ยวไปดูกัน
จบแล้ว
ชัวร์นะมีความรู้สึกเหมือนแบบญี่ปุ่นหน่อยๆป่ะ feel ที่แบบเราต้องแบบเข้าตอกออกซอยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราจะกินของดีเนี่ยเราก็ต้องลำบากนิดนึงเราก็ต้องหาซ่องหาซอยหาแบบ
เขาบอกไหมว่าอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ไม่รู้เดินไปก่อนได้กินอาหารแล้ว
เฮ้ย
อาหารจีนจากข้างนอกนี่แหละ
นี่ไงห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
อ๋อ ดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไบกี้
เดี๋ยวก่อนเรานั่งคุยนี่ใช่น้องไทกิป่ะ
ไบกี้ใช่นี่น้องไบกี้
ใช่ป่ะคะ
ไม่คุ้นเพราะว่าน้ำหนักขึ้นเยอะครับประมาณเกือบ30
อ่ะกัน
กิโลจาก3 ปีที่แล้ว
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่ ตอนนี้ร้านยังรกๆอยู่เพราะว่ายังไม่เปิด
อ่าอ่าอ่า
อย่างเป็นทางการนะครับขอเสิร์ฟ
อ๋อ
dish แรกก่อนอันนี้เป็น
ได้ครับ
อีก
testing นะครับคล้ายๆเกือบจะ finalize ตัวเมนูใหม่ๆ
วางเราต้องกินเลยถูกป่ะคะ
ต้องกินเลย
แต่สุดท้ายผมคือเปลี่ยนได้ทุกเมื่อสุดท้ายแล้ว
อืม
final จริงๆอาจจะไม่หน้าตาอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
มันแปลกมันไม่ว่าไม่รู้จะอธิบายไง
ใช้คำว่าแปลกดีอร่อยความจริงแล้วตะกี้ layer มันมี watermelon ก่อนใช่ปะล่ะแล้วก็ถึงจะมี
อร่อยอ่ะ ค่ะ
rocket แล้วถึงมีชีสแล้วก็ถึงมี balsamic แต่มันแปลกตรงที่ว่าเรา
มันเข้ากันอะไม่รู้อธิบายยังไงไม่ใช่เป็นนักชิมอะแต่ว่ารู้แค่ว่ามันอร่อย <laughs> อีกแบบหนึ่งที่แบบ
ได้ไหม
I like it.
แปลกดี
โอเคขอบคุณครับ
ความเย็นมันพอดีด้วยพี่นุ่นมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเวลาเรามีความรู้สึกเวลาทำเบอร์เกอร์อะมันจะต้องเป็นเตาถ่านอย่างเดียวอะ
ครับ อ่า
ที่แบบ
Grill
grill แล้วแบบว่าเหมือนเพื่อนเราทำทุกคนก็ต้องเอาไป grill
แต่ว่าไฟนี่ไม่สม่ำเสมอนะต้องแม่นนะ
แต่ไม่เคยเราไม่ เราไม่เคยคิดว่าเตาแบบนี้ทำเบอร์เกอร์ได้อร่อย
ไม่รู้ต้องลองผมไม่พูดเยอะดีกว่า
ทำได้
นี่
<laughs> เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเหมาะกับสภาพแวดล้อมคนละแบบแล้วกัน ถ้าสมมติเราไป
อ่า
เออ
camping แน่นอนว่าเราคงไม่แบกเตาไฟฟ้าไป
ไปเอา
จริง
ใช่ไหมครับ แล้วพอเราก่อถ่านมันก็จะเขาเรียกว่ามันได้ feel camping อ่ะ
อ่า
เออใช่
เพราะว่ามันได้กลิ่นถ่านกลิ่นไม้ใช่ไหม
ถ้าเอานี้ไปก็ดูแบบไม่ใช่แล้วอะดูเหมือนกินอยู่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่อันเนี้ยก็จะเหมาะกับอะไรที่มันแบบ indoor ทำอยู่กับที่บ้านอยู่กับ
บ้าน
อืม
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูดีอ่ะ
ไอตัวใสๆนี่มันคือทำด้วยอะไรนะ
อันนี้ก็คือเป็นคุสุครับ ก็คือเหมือน arrowroot อ่ะเขาไว้ทำขนมชั้นอ่ะ
อ่า
เป็นแป้งเท้ายายม่อม แล้วก็อยากให้ทานด้วยมือที่บีบนั่นแหละมันจะ
อันนี้ต้องวัดไหมวัด
อาจจะไม่ขนาดนั้น <laughs> พอทานด้วยมือที่เราบีบมันจะได้กลิ่นหอมของตัว
โอ้ย
เปลือกมะนาว
มะนาวด้วย ใช่ คืออาหารเราชอบเราเป็นคนชอบ texture ก่อนเริ่มต้น ก็เลยอยากให้เป็นแบบมี texture หลากหลาย
อร่อย
แปลว่าได้เลยอ่ะ
ไม่ไอตัวที่กรอบๆเนี่ยมันหายไปเลยนะเคี้ยวไปปุ๊บ
ชอบ
ใช่
dissolves really fast and the meat comes through like straight away.
ใช่ Yeah. เริ่มทำเบอร์เกอร์กันเลยไหมครับ
ดีค่ะ
Yes.
โอเค We start with the cold pan when we lay the strip the bacon in and then we turn on the heat.
Yep.
I use number 6.
Get the pan hot first and then throw in the bacon, or why is it that you do it the other way around?
We try to minimize the shrinkage. Yeah.
Oh,
And then you see a lot of white part here.
yeah.
They are all fat.
Fat, yeah.
ก็คือ render fat ออกมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอมันเยอะปุ๊บสักพักเราจะเห็นไอ้น้ำระเหย
อ่าฮะ เดี๋ยวมันปก อืม
ก็จะ เริ่มต้ม ถ้าสมมุติเราจะทำสำหรับลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนครับ ก็เอากระทะใบยาวก็ได้ ตัว induction มันก็จะมีโหมดตัวนี้นะครับ
อืม
อันนี้เรียกว่า flex induction แล้วก็เบคอนลงไปเลยหลายๆแผ่น10แผ่นก็ได้
อืมอืมไม่เราต้องไปหาซื้ออันนี้
เราต้องซื้ออันนี้ด้วย อ่าที่วัดไข้ได้ป่ะคะ
ใช่ได้ครับ เดี๋ยวดูว่าหมูเป็นโควิดหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้ 3 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่ม toast ขนมปังนะครับ ทุกอย่างที่นี่ก็จะเริ่มจากกระทะเย็นหมดเลย ความกรอบของขนมปังที่ toast จากกระทะเย็นอะละเอียดอ่อนกว่า อันนี้ก็จะ steam เนาะคล้ายๆเตาไอ้น่ะบามิวด้า
มันก็ อ้าว
แต่ว่าไม่ต้องซื้อแพง <laughs> แล้วก็ fat เริ่มออกมาเยอะเห็นไหมครับ
อืม
อ่า
เห็นไหมเนี่ยถ้าเรากินพวกแบบชาบูอ่ะ
อ่า
หมดเนี่ยอยู่นี้ แต่ว่าถ้าย่างอ่ะเอามันออกไปหน่อยอ่ะถือว่าโอเค
อ่าก็ยังดีกว่า
ใช่ปกติคุณหลุยย่างสเต็กพลิกบ่อยไหมครับ
พลิกบ่อยครับข้างละ1 นาที depends on how thick it is ความหนาแล้วแต่ว่าหรือชอบพลิก1
yeah ใช่
นาที1 นาทีครึ่งปุ๊บเปลี่ยนละหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งปั๊บเปลี่ยนเปลี่ยนอีกทีประมาณ
เปลี่ยนละ
สลับกันไป
สามครั้ง
ของผม 15 วิเลย
15 วิเลยเหรอปุ๊บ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 
every 15 seconds ใช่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 เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู อันเนี้ย
อ่า
นี่มันจะกรอบมาก
คือยังไงก็กรอบ
ฝากดูไว้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่ชอบกินชาบูนะฮะ
ยังไงก็กรอบแน่นอน รับประกัน
เออดูแล้วกรอบชัวร์ดูเลย
คือทุกครั้งที่กดจะอยู่ประมาณ 0.6 หรือ 0.7 กรัมเท่านั้น
อ่า
ก็คือเหวี่ยงแค่ 0.1 กรัม 285 289 ร้อนมาก
อ่า
กด time ทีนี้ก็ให้ควันมันลอยช้าลงแล้วก็จะปิด
อืม
ระหว่างนี้เรามาดูชีสของเราดีกว่า It has 70% of the Gouda cheese and then 30% of the mozzarella cheese,
เนี่ย อ่า
and then we use the dashi stock to blend it together with the sodium citrate. Good.
โอ้โหน่ากินอ่ะดู
See the crust?
อุ้ย
มันกรอบ มา
See the crust?
กอีกอันหนึ่งไงจะต้องเป็นคนทำ
โอ้สบาย
ไหวไหม ไหวปะ
สบายสบาย
ทำมันทำได้แต่กินได้หรือเปล่าคือคำถาม
สุดท้ายละ
สี่
แล้วเราก็เอา bun มีไอน้ำออกไปลองจับดูได้ครับนุ่มมาก
โอ้
สี bread and butter pickle คือจะออกหวานนำนิดนึง
อ่า
ครับแล้วก็วางไปเลย นะครับแล้วเราก็ฉีดน้ำลงไปเลย
เป็นไอ
ประมาณนี้เราก็ปิดฝาเพื่อทำการ steam มัน 7 8 9 10 พอดี
โอ้ โอ้
ครับ
เออเข้าใจแล้วว่าทำไม คำว่า17 นาทีมันไม่ได้ดูนานขนาดนั้นนะ
โหทำตอนบ่ายๆก็สวยอะเนี่ยดูดิมีไอขึ้นด้วย
<laughs>
เปิดร้านบ่ายเหรอ
เราจะเปิดร้านบ่ายเพราะว่าควันมันสวย
อยากได้แสงใช่ไหม
ใช่ เห็นไหมเราถ่ายทั้งสองมุม
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้ออกกล้องนานเนี่ยยังจำได้อยู่
ว่าอร่อยมากเลยอ่ะเอายัง
เฮ้ยใจเย็นครับยัง
อ๋อ
เราเนี่ยมันจริงใจอย่างนี้แหละไม่กล้ากินเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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 
ใช่ครับ เดี๋ยวผมกินให้ก็ได้ครับ
เอ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยกินเลยค่ะอุ้ยกินเลยค่ะ พูดสิพูดพูดสิพูด
อย่างแรกเลย texture never had a burger that has the same texture as this.
คำถามคือเราจะไปกินเบอร์เกอร์ที่ไหนได้อีกวะ
And then
จะกินที่อื่นไม่อร่อยแล้ว
<laughs>
ไม่อร่อยแล้วจริง
I like the pickle, how it comes through.
yeah, just teeny teeny tiny bit, yeah.
Yeah, it just no, it comes and it หาย
Yeah.
เมื่อเขาเจออาหารที่เขาชอบ
อร่อยจริงๆ
ถ้าไปบ้านพี่ทำแบบนี้ได้ปะเราอันเดียวกันนะ
ได้เนี่ยก็แค่หากระทะเหมือนกันเปิดไฟเดียวกัน
เดี๋ยวพี่ซื้อไว้ให้เดี๋ยวพี่ซื้อไว้ให้
ได้
หรือจะไปตายตรงเนื้อนั่นแหละ ground beef แล้วก็แม่งทำออกมาแล้วมาแบบเละ
พี่เสิร์ฟไม่อั้นเนี่ย
ใช่
เคยทำแล้วแตก เริ่มจากการล้างมือครับ
คนละแบบนะคะ
เป็นขั้นตอนที่ลืมไม่ได้และห้ามลืมครับ
พอไหมคะ
โอเค
มันลืมขั้นตอนไปหมดเลย มันลืมขั้นตอนไปหมดเลย
You ready?
Yeah
โอเค
มา
เราก็เอาเบคอนลงกระทะก่อนเลยครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็น ratio ที่ดีหน่อย เพราะว่าตัวแรกกับตัวที่สามมีมันมีแดงเนื้อแดงที่ดี
มี เปิดยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่เอ๊ะ
อยู่นะใช่
คุณต้องเย็นไว้เพราะบ้านเรามีตัวนี้
yeah you hold it yeah แล้วก็อันนี้ก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดปึ๊บให้มันเสียงติ๊กแล้วก็เบอร์6คุณหลุยหั่นขนมปังครับ
ใช่ครับ สบายฮะ
สบายเลย
อะไรง่ายๆเนี่ย
โอเค
มาโชว์ให้ดู
ครับเราก็จะจับมันไว้ให้มันอยู่
เราต้อง press press ลงมาหน่อย
ไม่ต้องหนักมากครับเหมือนให้อยู่กับที่เฉยๆพอทีนี้เราก็
โอเค
ไหนว่าง่ายไหนว่าง่าย
เลื่อนตัว bun ไปทางซ้าย
ก็นี่ไง
<laughs> เรียบร้อยครับได้แล้ว
ชอบใครมีของเรา
โอ้โห
สวย
เป็นไงล่ะโอเค หน้าที่ผมเสร็จแล้วนะ
ยัง
<laughs> ยัง
อ๋อยัง
แล้วหลังจากนี้สมัครลูกมือไหมคะ รับสมัครลูกมือไหม
มันก็ ต้องดูก่อน
ได้ครับเป็น intern รับหมดครับ ช่วยเตรียมของหน่อยเตรียมไม่ทัน <laughs> โอเค
โอเค
แล้วนี้เรามีน้ำให้อยู่แล้วเนาะโอเค ได้เลยครับตอนนี้เปิดเตาเลย Yeah, number six, and then we do time
Start time.
and 7 minutes,
7 minutes should be around there.
which is about here.
Oh, perfect.
Yeah, and then we start. We're good. ใช่ ง่ายมากแล้วก็
ง่ายมาก
ไปนอนรอที่ couch ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่
เราไม่ได้ทำไงเพราะว่าอุปกรณ์ของเรานี่ทำทุกอย่าง
ใช่ คือผมอาจจะชอบใช้เตา induction เพราะว่า heat มันสม่ำเสมอ คือไม่ได้บอกว่าแก๊สไม่ดี แต่ว่ามันจะมีปัญหาเวลาเราแบบต้องการ consistency สูงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเราใช้ induction นะครับ เราก็บอกทีมงานเราได้ว่าเปิดเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้
มันก็จะง่ายกว่า
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นแก๊สมันมีเรื่องความดันในถังที่ไม่เท่ากัน
เราก็ต้องมาวัดเองดูไฟดู
ใช่
flame ดูอะไรหลายอย่าง
ใช่สมมติว่าเนี่ย
สม่ำเสมอมันจะไม่สม่ำเสมอ
ถัง เนี้ยเต็มซื้อมาใหม่เลย เต็มแก๊สเลยเปิดเบอร์เที่ยงก็ดีนะ
ก็แรงอยู่ดี
แต่ผ่านไปเดือนหนึ่งเปิดเที่ยงมันร้อนไม่เท่าเดิม
มันก็ต้องเพิ่มมันก็ต้องเพิ่มเพราะ
pressure
pressure มันตก
มันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆ มันก็จะยากหน่อย ทีนี้ผมจะให้คุณหลุยเตรียมตัวท็อปปิ้งนะครับ
ครับ
โอเค and then four pickles you can put the
Put it on top.
Yeah. ทำแล้ว
โอ้โหเก่งมากละ
Perfect
แค่นี้แหละ
ครับผม
คิดว่าตัวเองแบบภูมิใจกับแค่นี้
แล้วก็เดี๋ยวคุณหลุยปรุงเกลือครับผม
เกลือใช่ไหมฮะ
จัดไป
โอเค
Nice.
อ่า
Yeah, so it landed a little bit on this side, so you should your finger just
I got to the side, okay. Okay.
yeah, spray the salt over.
Spread it around.
Yeah.
Yeah, okay. โอ้
ยากไหม
มันไม่ได้ยากแต่ว่ามันใช้คือมันต้องแยกสมองมากเลยว่า
ใช่
เรามาทำอันนี้เนี่ย
ใช่
อย่าลืมว่าอันนู้นกำลัง cooking อยู่ กลับมาอันนี้เสร็จปุ๊บอย่าลืมว่าอันนี้ก็ cooking อยู่
Right. Yeah.
เหมือนกันนะ
One
spatula
minute. Spatula, yeah. One piece.
แล้วเราก็ต้องซื้ออันนี้
Nice.
ได้อยู่
Great. Right, multitasking.
I like it, I like it.
Okay, 5 minutes on here.
Oh, shit.
5 seconds on here. <laughs> Nice.
อ่า
Okay.
โอเค เจออะไรที่สนุกแล้วเว้ย
<laughs>
I like this.
Okay. Okay. Yeah. In the middle, and then you flip the pickle side down.
นะ
Okay. More, more, and more. And close the lid down. Reset the timer. Together on here.
Oh shit, that's reset and start.
Yeah.
Okay.
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ยังยังยัง
Yeah.
ไปไหนไปไหนไปไหน
เราขอบคุณเขาก่อนไง
The technique is the right hand underneath, and then put this one back
โอเค
on the spatula. There you go. There you go.
Okay. Damn, I am good.
Bacon on! Bacon on! Yeah.
ไม่ทันจะเสร็จเลยอ่ะ
Yeah.
อันนี้ชิ้นใหญ่พอตรงกลาง
Ah, okay. Final touch, lemon syrup.
พอพอไม่ต้องเก๊กขนาดนั้น
มันคือศิลปะเราต้อง
Not the bottom one, the top one.
Top one, top one.
Actually.
น้องตื่นเต้นมากพี่หลุยหันเป็น
Okay. Okay. Ta-da!
Now you are ready to be the burger owner.
ไปแล้วไป
เอายังเหรอ
<laughs> ได้แล้ว
อ๋อโอเค
พูดตรงๆเลยนะ อยากรู้ว่าแบบ พอมันไม่ใช่น้องทำอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง
Cheers.
มันเป๊ะด้วยไง
อื้อหือ Bro, tastes like my burger.
เห็นไหม
โอ้โห อยู่เป็นอยู่เป็น
เอาแบบพูดง่ายๆไม่เหมือนได้ไงวะมันยืนอยู่ข้างๆนี่ไง
โอ้โห
ก็ขอบคุณแล้วกันครับคุณไทกิครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้
ครับยินดีมากๆครับ Pleasure ครับผม
ขอบคุณนะ
อย่างที่
ครับ
คะ
ว่าอย่างที่น้องเขาว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อันนี้คืออะไร educational dining
ใช่ครับ
ก็คือการทำอาหารไปเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการทำเบอร์เกอร์กับน้องเขาได้มีอะไรถามได้
ใช่ แล้วถ้าเรารู้เราบอกหมดเลยไม่กักไม่กักใช่
เนี่ยไหม นี่ไม่กักกันด้วยน่ารักมาก
และบ้านพี่อ่ะมีตัวเดียวกัน แล้วพี่รู้เลยว่าคนที่ต้องทำอาหารก็คือหลุยไม่ใช่พี่
ใช่
<laughs> โอเค
แอบไปทำสูตรของตัวเองเชิญน้องมาที่บ้านแล้วหลุยก็ให้น้องเขากิน
ใช่ โอ้สบาย
ดูซิเป็นยังไง น้องเขาสอนแป๊บเดียวเองเนี่ยมั่นใจมาก
มันจะ
ให้น้องเขาฝากร้านน้องไหมอ่ะ
ฝากร้านด้วยครับ
ได้ครับ ตอนนี้มีร้านที่เปิดทำการอยู่นะครับชื่อ Bun Meat and Cheese นะครับอยู่ที่
อืม
The Common ศาลาแดงนะครับแล้วก็ร้านนี้กำลังจะเปิดเป็นทางการนะครับชื่อร้านชื่อว่า
ต้อง
Home Bird
โฮมเวิร์ก
กำลังจะเปิดอีกที่หนึ่งครับที่ The Common ทองหล่อนะครับ
เราแบบว่ารวยเกินไปแล้วนะเราเนี่ย
นะฮะ
แต่ถ้าใครอยากเอาไปกินบ้าน
ครับ
เราก็มีเหมือน
เป็นชุด
เป็นเซตเป็น
เป็น
home kit
ชุด
ชุด home kit
มีอยู่ครับมีอยู่ยังสั่งได้ตลอดครับ
เราสั่งได้ช่องทางไหนบ้าง
ที่เพจ Facebook ครับ
Facebook ชื่อ
ชื่อ Bun Meat and Cheese ครับผม
Bun Meat and Cheese นะครับสำหรับใครอยากจะ
ใช่
สนุกมากจริงๆ
ไปทำที่บ้านทำง่ายเพราะว่าเขาก็มีตวงไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่ามีอะไรควรที่จะใส่มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เขาตวงไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะ
จริงๆจะมีแผ่นเหมือนเป็นแผ่นแบบ
ใครพลาดนี่แย่เลยนะ
เหมือนแบบสอนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็น
เป็นวิธีสอนด้วย
QR code แล้วก็ลูกค้าสแกนก็จะเป็นวิดีโอผมอ่ะสอน
เอาเหรอ
อะไรเงี้ยลูกค้าก็ดูได้เลยครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องไทกิมากๆเลย
โอเค ยินดีมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปบ้านพี่นะ
ได้
แน่
<laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
Let's go
หรือว่าคืนนี้กลับไปนอนสบายอะ
การเดินจากข้างบนลงมาข้างล่างไม่ได้ช่วยทำให้ตื่นเลย
น่าไม่ง่วงกว่าเดิมเหรอ
ไม่อยากนอนนี่กลายเป็นน้องรักแล้วนะ
เนี่ยแลกไลน์แล้ว
เขาไม่สนิทกับเราแต่เราสนิท
แลกแล้วเขาไม่อยากสนิทแต่อยากจะสนิทด้วย
เราสนิทแล้ว เจอกันใหม่นะคะวันนี
เจอกันใหม่นะจ๊ะ
้
thank you นะครับสำหรับที่ใครที่แวะเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยและกดกระดิ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่พรุ่งนี้หลุยก็จะไปซื้อเนื้อละเชื่อดิว่าพรุ่งนี้ควันเต็มบ้านไปดีกว่า
อ่ะ ขอบคุณครับ
คิดถึงไอ้ตาอ้วนแล้ว
ไปเลยไม่ ไป โอ้ยไม่รอกันเลย